มันก็ไม่ผิดหรอกที่พี่เป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกครับที่พี่เป็นแบบนี้ แต่พอพูดกันตรงๆเขาก็ไม่ผิดที่เขาเป็นแบบนั้นเหมือนกันไงพี่เข้าใจใช่ปะมุมมองของผมอ่ะคือเขาอ่ะ ทนเพราะว่าเขาเห็นว่าพี่ happy ยูน่า happy ฮาน่า happy ซึ่งตัวเขาก็อาจจะมีความ happy อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่พอวันหนึ่ง มันโดนจี้จุดอย่างเช่นการที่พี่ไม่คุยกับเขา การที่พี่เมินใส่เขา พอมันไปจี้จุดตรงนั้นแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าความทุกข์มันมีมากกว่าความ happy อะครับเพราะที่ผมรู้มาพี่ไปห่อคลุมถุงเขาแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่โอเปียมด้วยเหรอครับ
ก็ขอโทษเขาแล้วอะ แต่แค่ว่าพอไปขอโทษปุ๊บมันอารมณ์เขาก็ยังโมโหกับเรื่องตรงนั้นอยู่แล้วจะให้พี่ทำไงวะพี่ก็ขอโทษไปแล้วอะ
พี่ลองให้เขาคุมหัวพี่แล้วพี่เอาไปปล่อยพี่ทิ้งไว้ตรงนั้นบ้างไหมครับพี่จะเข้าใจความรู้สึกเขาโทษนะครับพี่เป็นดูไว้แล้วมันยังไงล่ะครับเป็นดูไว้มันก็คนเหมือนกันปะ
เออดี
อยากเล่นแล้วเนี่ยบัง โถยสัตว์ 1-0 ละเปิดมาอีกทีนึง ไอ้หน้าหี ผ่านไปแป๊บเดียวไปโดนนำซะแล้ว อวยไม่ได้ เป็นงี้ตลอด
จบแค่ไม่พีเอส
ไปก่อนเลย
อะไรอ่ะขออะไรอีกอ่ะ
พี่จ๋า
โทษ
ใบอะไรสักอย่างหรือยังครับ
แฟนใครให้แฟนเจ็บตัว
โอเคโอเค
ทรงดีไม่ได้เลยอานอนกูบุกอยู่ดีโดนนำ 1-0 เฉยไอ้เหี้ย
ขอขวานสับขาแฟนมึงทิ้งได้ปะ ได้ไหม หรือพี่ไปทำไอ้บิลลี่ก็ได้ให้บิลลี่ทำได้ปะ
เฮ้ยกูดูฝั่งผิดวะกูนึกว่าอันนอนนำไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ไหมให้บิลลี่กระทืบแฟนมึงทิ้งได้ไหม
ไม่ได้พี่
แค่ทีเดียวแค่ทีเดียวต่อย
กูขอเล่นแฟนมึงได้ปะไอ้สัตว์
แฟนใครใครก็รักเว้ย
ให้บิลลี่เตะหน้าแฟนมึงแค่ทีเดียวได้ปะทีเดียว
ไม่ได้พี่ตอนพี่มีแฟนพี่ยังรักแฟนพี่เลย
ไอ้แก๊งของไงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบแทนเลยไม่ได้
เอางี้แก๊งถ้าเกิดแก๊งขอไม่ได้เดี๋ยวผมขอโอเคปะผมขอพี่ล้านหนึ่ง
จบกันนั่นแหละ
อะไรเนี่ย
เอาไปเถอะเป็นให้
ไม่ค่อยทำงานพี่เงินไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเลยครับ
มึงจะเอาเงินไปทำอะไรอีก
บังครับบัง
เก็บไว้ดูเล่น
เก็บไว้ดูเล่น ใช่นะ
ผมชูชกอ่ะ
น้าสวัสดีครับน้าสวัสดีอีกรอบนึงครับ
ตำนานชูชกนั้นโกหกทั้งเพครับนะ
ของมันในตู้เยอะของแก๊งอีก
แต่ว่าคนมันเห็นแก่ตัว
มางานมาแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้มาด่าโดยเฉพาะปะเนี่ย
ใช่นะ
เพื่อนผมมันคนขยันทำนะ
รู้หลักการหาเงินมาต่างกัน
อันนี้เดินมาด่าโดยเฉพาะเลยนะอันนี้
ไม่มีแล้วนี่
อยากดูมวยอ่ะนะมีมวยให้ดูปะมีคนตีกันให้ดูปะช่วงนี้
ก็เบื่อเหมือนมึงไงเฮีย
ไอ้เกียร์มึงอย่าไปขับรถนะเล่น
เกียร์อย่าไปขับของน้าสิ
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
จริงรู้ป่ะเนี่ยวันวันกูก็แบบ วันวันกูก็อยากจะช่วยเฉินคุยนะแต่ว่าแบบ
นะผมอยากได้
พอแล้ว
ไม่ต้องครับนะ
กู ตะกี้มันตั้งตี้อยู่นะอันนี้คือต้องบอกมึงก่อนเลยว่าตะกี้กูเจอไอ้หลอ
น้าผมชนเสาทีเดียวพังเลยอ่ะ
ใช่ไง มันพังง่ายเจอไอ้หลอมันกำลังหาคำปรึกษาอยู่ แล้วกูก็ได้ยินประโยคแปลกๆมันบอกว่าโอ้ยช่วงนี้พี่แกเป็นบ้า
โหลากมาโคตรสวยไปไม่ถึงฝัน โดนดึงคอเสื้อซะก่อน
มันนั่งอยู่จริงๆนะมันให้คำอย่างนี้แป๊บนึงนะ ขวัญใจน้องรักโทรมาหาพี่สิเบอร์โทรพี่
เอาแล้วยังไงโอ้โหมึงจะดึงบอลหาพ่อมึงเหรอไม่เปิดหรอก
มึงโทรมาหาเบอร์กูสิ
ฟาวซะไอ้เหี้ย
ไอ้วุฒิมึงเห็นตี้ปาร์ตี้ฝั่งตรงข้ามสภาไหมที่มันนั่งอยู่ทั้งกรุ๊ปอ่ะมึงวิ่งไปถ่ายรูปชัดๆแล้วส่งเข้าเบอร์มาถือไอ้เฉินสิ โอเค เนี่ยมีแต่กูอ่ะพวกกูอ่ะอยู่กับพวกมึงอยู่กับมึงจริงไหมล่ะเดี๋ยวมึงดูไอ้ตี้นะแล้วกันเดี๋ยวกูให้มึงดูรายชื่อแล้วกัน
น่ารักพวกผมเสมอ
กู ถึงแม้ว่าพวกมึงจะด่ากูลับหลังตลอดเหมือนแก๊งอื่นก็เถอะ
ไม่มีครับนะ
มีไอ้เปมาด่าประจำเลย
ด่าใครครับน้า
ผมไม่ครับผมไม่
ด่าใครครับน้า
ใช่โดยเฉพาะไอ้เปรมไอ้เกียร์เนี่ยไอ้เฮียนี่ก็เรียก
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับน้าขยายความก่อนครับเอาของผมก่อนผมด่าใครครับน้า
นี่ผมไม่เคยด่าพี่นะเว้ย
ปิดเลย
ด่ากูไอ้เถ่าประจำ
พี่เคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยิน
เราดู
ไหนจากหูตัวเอง
จาก stream มึงอะ พอใจไหมอะ
ไม่ ผมไม่เคยรับหลังใครทั้งนั้นอะ
ผมเตือนมันตลอดครับไอ้เกียร์
ถามพี่เฉินนะผมเคยรับหลังแกไหม ถามบังก็ได้พี่หลงด้วย ใช่พี่เฉิน
ไม่ใช่
แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะเว้ยไอ้เฉิน ไอ้หล่ออะมันแบบ ตอนที่มันคุยใช่ป่ะกูก็เลยบอกว่าเนี่ยมึงทำไมมึงไม่ช่วยพี่สาวมึงแล้วมันก็พูดขึ้นมาว่า ผมก็ช่วงนี้ผมก็โดนเพ่งเล็งอยู่เหมือนกันครับพูดประมาณเนี้ย ใช่
ไอ้หล่อ
ใช่แล้วมันก็บอกว่ามึงบ้าอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง ช่วงนี้พี่แกเป็นอะไรไม่รู้ดูบ้า
แม่มีข้าวป่ะขอข้าวจานนี้956
ผมมี
เกมนี้ผมกินหมดกินไปเมื่อกี้พี่ไม่ขอทำไม
956เกียร์
เห็นปะมีแค่ผมเท่านั้นแหละ
ที่มีข้าวเหรอ
สวัสดีครับพี่ชายศิลา
ที่ดูแลพี่
ดีป่ะ
มีแค่ผมเท่านั้นแหละที่ดูแลพี่
อยู่เราไปงานร้านแป๊บ
พี่ love ผมนี่เห็นปะพี่ love ผมมาละ พูดไปพี่หลง
อะไรอ่ะ
ไอ้หลงไม่อยู่มึงด่ามันเลย
น้าบอกว่าผมรับหลังนะผมไม่เคยรับหลังใครถูกปะพี่หลง
อะไรอ่ะ
ผมไม่เคยรับหลังใครถามพี่
บินอยู่ว่าบิน
หืม
ข้อความกัน
น้ำลายเต็มหน้าเลย
เฮ้ย
ไม่มีกู
แล้วแต่
มีแต่มึง
ไอ้บินไอ้บินมึงเชื่อกูบินกูไม่เคยทำให้มึงผิดหวังอยู่ละโอเคปะเขียนยืมตัวแป๊บดิ
ไป
เร็วๆไปมึงยืมตัวนึงยืมตัวนึงยืมตัวนึงเร็วเร็วเร็ว
อยากไปทำอะไรล่ะ
ไปเดียวอย่าดื้ออย่าดื้อไอ้บินไปกูบิน
กูทำเพี้ยอะไรกูไปเองได้
ไปไหนอะ
เอาไปมันแกขอคุยสามคน
จะไปไหน
มาเดียวมาเดียวคุยธุระ
ที่จะทำตัวมีความรักทำเพี้ยอะไรวะ
คุยธุระขอสามคน
มึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
มีแค่มึงกับกูเท่านั้นน่ะ
อะไร
เนี่ยสามคนพี่น้องคุยกันยังรักเขาอยู่ปะ
ตอบไปแล้วไอ้เปรม
เอาพี่พี่น้องกัน
กูก็ตอบไปแล้วไง
ผมก็บินน้องพี่
กูก็ตอบไปแล้วไงกูก็ตอบไปแล้วไง
มึงเอากูมาเพื่อแสดงความน่าเชื่อถือเหรอหรือไง
ใช่
ไอเบนมึงกับกู
กดดันอะ
เรามึงกับกูเนี่ยรักพี่น้องถูกทางอยู่ละถูกปะบอกดีว่าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกลายเป็นคนค้ำซะงั้น
คือเหมือนเอาบิลลี่มาเพิ่มมากดดันกูเพิ่มอะในความหมายอะ
ไม่ได้กดดันแต่แค่ผม
แต่พี่ปากแข็งจริงนะจริงอะ
พี่ปากแข็งพี่กลัวเสียฟอร์มเว้ยอันนี้พวกผมรู้กันอยู่แล้ว
กลัวเสียฟอร์มทำไม
พี่จะเสียฟอร์มเลยนี่
พี่จะ act เสียงทำไมเวลาโดนคนอื่นเขาจับไต่ได้อะไม่ต้อง act พี่ก็พูดปกตินี่แหละแล้วก็รู้กัน
นี่มึงก็สองตัวนะ
ไม่ใช่คือคนอื่นนะมันอวยพี่เว้ยแต่ผมมารักพี่เว้ยรักพี่ในทางที่ถูกแต่นั้นมันให้ท้ายเข้าใจไหม
ผมก็ให้ท้ายพี่แต่ก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงนั้นพี่ใช้ AK อ่ะมันก็ใช้ท้าย M4 ไม่ได้ไงมันก็ต้องเปลี่ยนปืนถูกปะล่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ก็ถูกของมึงอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
ก็ถูกของมันแล้วดิ
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เงี้ยเรามาให้ท้ายเราเงี้ยเราก็ไม่อยากได้ไงก็เอามาสุดท้ายก็ลกกระเป๋าอยู่ดีถูกปะล่ะ
ไม่ใช่ไงก็ไม่ได้ใช้ไง
ความรู้ให้มันมีสาระไม่มีสาระซะแล้วเพื่อนเอ้ย
อ่ะผมถามประโยคนึงพี่
ประโยคเดียวนะ
เอาแบบพี่คิดยังไงตอนเนี้ยเอาความคิดพี่ตอนเนี้ยพี่คิดยังไงผมไม่ถามว่าเรื่องอะไรแต่
กูตอบไม่ได้ไม่ตอนนี้กูคิดไม่ออกเว้ยมึงไงปะ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะตอบ
ไม่รู้ว่ามันต้องยังไงเว้ย
จริงๆอ่ะพี่ตอบได้พี่ยังมีความคิดแต่พี่แค่พี่กำลังสับสนว่าพี่จะตอบคำตอบไหนดี เพราะเรื่องในหัวพี่มันเต็มไปหมดฮะ
ไม่หรอกบิน
อันนี้หลายประโยคละ
กูแค่คิดว่าเขาแค่กลัวเสียฟอร์มกับเราเว้ยมึงรู้อยู่แล้วกลัวเสียฟอร์มกับปากแข็ง
คนร้องไห้อ่ะไม่ผิดลุลาเคยกล่าวไว้ลองเปิดฟังสักเพลงสิ
แค่นี้เลย
อันนี้ตะล่อมพากูไปคุยเรื่องอื่นแล้วก็วนกลับมาเรื่องนี้
ไม่ใช
ไอ้เฮียตอน่แรกทำเหมือนจะพากูไปเรื่องอื่นท้ายเฮียอะไรวนกลับมาเรื่องนี้อีก
ไม่ใช่
เอออารมณ์มันตะล่อมกูอะกูละลายพฤติกรรมอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่อยากให้พี่เซ็งไงผมเห็นพี่แบบว่า
ไม่เซ็งไม่เซ็ง
แบบ ไม่รู้อ่ะพี่ดูเอาแต่ใจครับพูดตรงๆอ่ะ
กูดูเอาแต่ใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถูก
ใช่พี่เอาแต่ใจ
คือแบบว่าถ้าเกิดเอาแต่ใจกับผมผมไม่ซีเรียสนะแต่คือมันเป็นเรื่องความรู้สึกพี่ คนสองคนอ่ะมันอย่างเราอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์คนละแบบอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า
เอางี้พี่ถามพวกมึงอย่างหนึ่งกูดูงี่เง่าเหรอ
พี่
อ่ะ
วะ
ถามว่างี่เง่าไหมถ้าเกิดพูดตรงๆ ใช่ในมุมความรักนะในมุมแบบชีวิตคู่อ่ะพี่ดูเอาแต่ใจเกินไป ในบางครั้งใช้คำว่าในบางครั้งนะซึ่งมันก็เป็นตัวพี่แหละ แต่พอ มันอาจจะเป็นถึงจุดที่แบบ เขาแบบ
งั้นเอางี้งั้นเอางี้ไปพี่ถามมึงอย่างหนึ่งว่า
รับ อ่ะ
คือแน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกกับคนที่เราตรงใจที่สุดถูกปะ
อ่ะถูกเพราะว่าพี่ก็เพราะพี่แคร์เขาพี่เลยงี่เง่าไง
อ่าซึ่ง อ่า
ถูกไหม อ่ะอันนี้ผมพูดแล้วผม
ก็อาจจะมีส่วน
ผมพูดตรงนี้ก่อนว่าเพราะว่าพี่แคร์เขาพี่ถึงงี่เง่า ถูกไหมอ่ะถูกไหม
อ่า
แล้วทำไมแล้วถ้าเกิดทำไมเราพี่ไม่เปลี่ยนจากความงี่เง่าของพี่อ่ะเปลี่ยนเป็นพูดความต้องการของพี่จริงๆออกไปแทนละครับ
มันก็มีส่วน คือพี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่งี่เง่าไงมึงเข้าใจปะปัญหาแล้วเนี่ยคือกูไม่ได้รู้สึกว่ากูงี่เง่าเว้ยกูแค่รู้สึกว่าทำไมเขาถึงต้องเอาเหตุผลตัวเองแบบ มาเป็นหลักวะเข้าใจปะ
พี่อะใช้เหตุผลตัวเองคุยกับเขาตอนเนี้ย
คนเรามีเหตุผลของตัวเอง
กูพูดไปหมดแล้ว
คนเราเฮ้ยเฮียรถกู
ก็ใช่ไงเออ
ไม่ทันไล่สัตว์
เดี๋ยวให้พาเพื่อน
พี่แล้วกูด้วย
เออเดี๋ยวพี่เห็นค่อยพาพี่เดี๋ยวพี่เห็นให้ตังค์ไปพาบินพี่เห็นรับปากมาแล้ว
กูยังไม่ได้พูดเหี้ยเลย
มันก็ไม่ผิดหรอกที่พี่เป็นอย่างนั้นน่ะ ที่พี่ใช้คำว่ามันก็ไม่ผิดหรอกครับที่พี่เป็นแบบเนี้ย แต่พอพูดกันตรงๆเขาก็ไม่ผิดที่เขาเป็นแบบนั้นเหมือนกันไงพี่เข้าใจใช่ปะ
เออกูเข้าใจ
เออแต่คือตอนเนี้ยเหมือนพี่อ่ะพยายามต้องการให้เขาอ่ะทำตามใจพี่อันเนี้ยพูดตรง
ไม่แต่คือพี่พูดเหตุผลไปหมดแล้วนะเว้ย
ๆอันเนี้ยรู้ แต่อันนั้นอะสำหรับผมมันผมมองว่ามันเป็นเหตุผลที่แบบคนคือพี่เข้าใจป่ะว่าคนเรามันมีเหตุผลเว้ยพี่มีเหตุผลของพี่เขาก็มีเหตุผลของเขาถ้าเกิดพี่พูดเรื่องว่าพี่ให้เหตุผลเขาหมดแล้วเขาก็จะพูดกลับมาหาพี่ว่าเขาก็ให้เหตุผลพี่มาหมดแล้วเหมือนกันซึ่งเหตุผล
ไม่ใช่ไง
น่ะมันถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจครับพูดตรงๆอ่ะ
อ่ะแล้วซึ่งอย่างนี้เหตุผลใครจะใหญ่กว่าวะอ่ะในความหมายอ่ะ
เอาแล้วทำไมเหตุผลมันต้องมีใครใหญ่กว่าล่ะครับพี่ในเมื่อเราสามารถปรับเข้าหากันได้อะ ทำไมจะต้องมีใครที่ใหญ่กว่าทำไมจะต้องมีใครที่ดูเก่งกว่าตลอดเลยในเมื่อเราปรับเข้าหากันเพื่อหาความ balance เท่านั้นอะ แล้วจะทับเส้นกันไปทำไมในเมื่อเราสามารถ balance กันได้อยู่ด้วยกันได้อะ ผมว่ามันก็ไม่
เออก็ถูก
มีใครชอบในสิ่งที่ โดนกดทับหรอกอย่างเช่นสมมติพี่อยู่ในแก๊งกับผมผมกดพี่พี่ก็อาจจะไม่ชอบอยู่แล้วในเรื่องความสัมพันธ์ พี่พูดในเรื่องที่ไม่ถูกใจได้แต่คนอื่นพูดในเรื่องที่เขาไม่ถูกใจไม่ได้ ถึงเขาจะพูดได้แต่พี่ก็ไม่รับฟังอยู่ดี แต่สุดท้ายมันต่างกับการเอาแต่ใจตรงไหนล่ะครับพี่ในเมื่อคำตอบที่เขาให้มามันไม่ถูกใจพี่พี่ก็แค่คำพี่ต้องแค่ต้องการทำให้เขาตอบคำตอบแบบว่าตอบคำตอบที่มันถูกใจพี่อะโดยที่พี่ทำอะไรกับเขาก็ได้อะพี่เข้าใจคำนี้ปะ ผมจะอธิบายสื่อออกมาเป็นยังไงดี
เข้าใจ เข้าใจแต่คือพี่แค่คิดว่าพี่รู้จักเขาดีเว้ยพี่เลยคิดว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันไม่จริงเข้าใจปะเหมือนที่เขาบอกว่าเขารู้จักพี่ดีและสิ่งที่พี่พูดมันไม่จริงอะ
พี่ครับ คนเราอ่ะมันมีอยู่สี่ประเภทนะ เวลาเจอคนนะ เราอ่ะจะเป็นตัวเองอ่ะได้มากที่สุดก็ตอนเมื่อเราอยู่กับตัวเองถ้าผมอยู่กับไอ้เปรมผมก็จะเป็นคนนึงผมอยู่กับพี่ผมก็เป็นคนนึงถ้าเกิดผมอยู่กับไอ้เปรมพร้อมกับพี่ผมก็เป็นอีกคนนึง มันไม่สามารถจะเป็นตัวเองได้ตลอดเวลาหรอกครับพี่คนเราอ่ะซึ่งบางครั้งอ่ะบางทีแบบเวลามันรู้สึกแย่ถึงที่สุดแล้วอ่ะมันจะแสดงความเป็นตัวเองออกมาไงนี่ผมว่าพี่มะลิเขาก็กำลังแสดงความเป็นตัวเองออกมาอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งพี่ก็รู้สึกแย่พี่ก็กำลังแสดงความเป็นตัวเองออกมาเหมือนกัน ซึ่งมันไม่มันมีผล ด้านลบกับทั้งคู่อะครับทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวพี่เองด้วย
กูเลือกคนไม่ผิดที่เอามึงมา มึงข้างกูเสมอเพื่อนรัก
ขอบคุณณัฐพลครับฟีฟ่าครับสำหรับเป็นเดือนแรกครับอยู่ด้วยกันไปนานครับขอบคุณครับ
เออเข้าใจ
ผมมองว่าตอนเนี้ย พี่อะใจเย็น แล้วพี่ถามพี่ลองเปลี่ยนไหมครับลองเปลี่ยนจากความต้องการของตัวเองอะไปลองถามความต้องการของเขาอะ แล้วถ้าคำตอบมันไม่ถูกใจพี่อีกอะพี่แค่ลองเปลี่ยนจากคำว่าต้องทำให้อะเปลี่ยนเป็นว่าเราลองปรับเข้าหากันได้ไหมอะ
คือแล้วถ้าเกิดว่าพี่ทำให้แล้วมันเป็นบางอย่างที่พี่ทำแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ทำไม่ได้แล้วพี่ไม่มีความสุขอะ
ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่พี่จะให้ความเอ้ยที่เขาไม่ใช่คนที่เขาจะให้ความสุขพี่ได้ครับ พี่แค่ต้องเริ่มใหม่ แต่ถ้า วันนี้พี่เก็บความรู้สึกแย่ๆไว้ว่าเอ้ยกูทนได้ เพื่อความสุขที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าผมว่ามันก็ คุ้มค่าที่จะแลกนะครับ มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกครับพี่ความรู้สึกถ้าอยากได้ความรู้สึกดีๆมันก็ต้องเสียความรู้สึกเอ้ยเราก็ต้องมีความรู้สึกดีๆให้เขาก่อน
เอออันนี้เข้าใจ
ผมถึงบอกพี่ไงฟอร์มกับปากแข็งอ่ะ บางครั้งก็ลดบ้างก็ได้ ต้องลดความเป็นตัวเองลง
ไม่คือตอนนี้พี่ว่า คือเหมือนกับมารีเขาเป็นแบบนั้นมาตลอดเข้าใจปะแล้วอยู่ดีวันนี้คือแบบพอเขาแข่งข้อพี่รู้สึกแบบอะไรวะเข้าใจปะ
แล้วพี่เคยคิดไหมครับว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเป็นตัวเองเลยอ่ะอันนี้เคยคิดปะ
ไม่นะ
พี่เคยคิดไหม
ไม่อะ
ใช่ไหมล่ะ
เอ้ย48ครับ ใคร
เมียกูเนี่ยดูทรงละ
ครับว่าไงครับ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ขับเลยไปไหนครับ
อ๋อขอโทษทีครับเมื่อกี้คุยโทรศัพท์
ครับครับ
โทษทีครับ
เพราะบางทีเขาอาจจะทนมาตลอดก็ได้ครับ พอเราทนมาได้
พี่เข้าใจว่าเขา happy ไงมึงเข้าใจปะ
แต่พี่ไม่เคยถามความรู้สึกเขาจริงๆไง คนเรา
เชี่ยเขาไม่เคยพูดอะถูกปะ
อ้าวแล้วทำไมเขาต้องพูดนะในเมื่อเขาพูดมาแล้วเขาทำให้พี่รู้สึกแย่แบบนี้ไงครับ
ก็รู้แต่ถ้าเกิดณวันนั้นเขาพูดกับณวันนี้ที่พูดมันก็คนละอารมณ์ปะ ในความหมายของพี่อะ คือแบบณวันนั้นถ้าเขาพูดอะเรื่องมันก็จะไม่เลยเถิดมาขนาดนี้ปะ
อ้าวผมจะพูดในมุมคือผมมาคุยกับแกอันนี้พูดตรงๆผมมาคุยกับแกมา
อ่าฮะ
ผมมาไม่อันเนี้ยเขาไม่ได้พูดกับผมหรอกแต่ผมมาเดาจากแบบการคุยความสัมพันธ์ที่แบบเราคุยกันอย่างนี้นะ ในมุมมองของผมอ่ะคือเขาอ่ะ ทนเพราะว่าเขาเห็นว่าพี่ happy ยูน่า happy ฮาน่า happy ซึ่งตัวเขาก็อาจจะมีความ happy อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่พอวันหนึ่ง มันโดนจี้จุดอย่างเช่นการที่พี่ไม่คุยกับเขา การที่พี่เมินใส่เขา พอมันไปจี้จุดตรงนั้นแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าความทุกข์มันมีมากกว่าความ happy อะครับ แล้วในเมื่อ
แต่คือมันก็มีเหตุผลนะเว้ยที่พี่ไม่คุยกับเขาอะ
อ่ะเหตุผลแล้วเหตุผลพี่เคยบอกเขาไหม
ไม่บอก
อ่ะแล้วทำไมพี่ไม่บอก
กูไม่อยากพูดอะพูดไปก็หากูงอแงอีก
อ่ะแล้วพี่ถามเขาหรือยังว่าเขาจะคิดแบบนี้หรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่พี่คิดมีอย่างเดียวครับคือพี่คิดไปเองครับพี่เฉิน พี่ไม่เคยถามเขาสักอย่างพี่ตัดสินด้วยตัวพี่เองหมดเลยอ่ะ
กูไม่อยากให้เขามานั่งมองว่าแบบกูงอแงเรื่องมากนู่นนี่นั่นคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แต่พี่ไม่เคยมานั่งแคร์พวกผมเนี่ยครับว่าพี่จะมองพี่แบบนั้นหรือเปล่า สุดท้ายผมก็เหมือนกันครับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เหมือนกันหมด ผมว่าถ้าเกิดพี่อยู่แล้วพี่เป็นตัวเองได้มากที่สุดแล้วเขา happy ด้วยพี่ happy ด้วยมันก็มีแต่ happy หรือเปล่าครับถ้าเกิดเราเลือกคู่กันทุกอย่าง
มันก็ถูก คือง่ายๆเลยแม่งกับเพื่อนพี่น้องเรามันไม่เหมือนกันเว้ย คือกับเพื่อนพี่น้องเราอะคือ แบบเราอยู่กันมานานเว้ยเรารู้ว่า เราคือเราผ่านกันมาเยอะพี่ใช้คำนี้นะเว้ยคือแบบเรารู้อยู่แล้วอะว่าเฮ้ย คือเราแม่งช่วยกันอยู่แล้วอะเข้าใจป่ะคือพูดยังไงดีอะคือๆคือเราไปไหนไปกันอะเรารู้นิสัยกันเรารู้ว่าเฮ้ยเพื่อนเราไม่ชอบอะไรน้องเราไม่ชอบอะไร
ไปไหนไปกันง่าย
หรือเรารู้ว่าน้องเราชอบอะไรน้องเราไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแต่แค่แบบ พอมันเป็นเรื่องของความรักปุ๊บ พี่แค่รู้สึกว่า อยากจะ ให้มันเป็นอะไรที่มันตรงใจเราที่สุดป่ะในความหมายนะ คืออย่างน้อยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่จะอยู่ข้างเราตลอดอ่ะเข้าใจป่ะมันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบพี่น้องไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับคุณเฟย์20 เหรียญขอบคุณครับตั้งโปรเดชั่นครับผมพูด ผมจะบอกว่า คือ บนโลกใบนี้ครับมันไม่มีอะไรที่เป็นดั่งใจเราได้100%หรอกครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นดั่งใจพี่ทุกอย่างไม่ได้หรอกครับ เพราะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองครับพี่ ผมก็มีความคิดเป็นของตัวเองให้พูดตรงๆบางทีการตัดสินใจของพี่ผมก็ไม่โอเค แต่เราก็ไปไหนไปกันอยู่แล้ว แต่กับพี่มันนี้มันไม่ใช่ครับพี่เขามาในฐานะคนรักครับพี่ไม่ใช่ฐานะพี่น้องแบบเรา
ใช่ไงพี่ถึงมองว่าจุดที่เขาอยู่คือมันเหมือนเป็น safe zone ให้พี่ที่แบบว่าพี่จะทำอะไรก็ได้เข้าใจป่ะในความหมายของพี่อ่ะ
พี่ก็ต้องเป็น safe zone ของเขาด้วยสิครับ
คือพี่ก็พยายามทำตัวให้เป็นแบบนั้นไง
คือการที่พี่อยากได้ safe zone อันนี้ผมไม่เถียงนะมันก็ดีเหมือนผมที่มีอะไรเป็น safe zone ให้ แต่พี่ก็ต้องมองในมุมกลับกันในวันที่พี่เหนื่อยพี่มีเขาเป็น safe zone นะในวันที่เขาเหนื่อยเขาก็ต้องการให้พี่เป็น safe zone นะครับ ไม่ใช่เป็นนรกสำหรับเขา เพราะที่ผมรู้มาพี่ไปห่อคลุมถุงเขาแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่โอเปียมด้วยเหรอครับ ผมว่ามัน
พี่ก็รู้สึกผิดพี่ก็ขอโทษเขาไปแล้วไง
ผมว่ามันไม่ใช่ที่คนที่เขาแบบ ไม่รู้อะผมแบบมันผมมองว่ามันแย่ครับ
เข้าใจคืออันนี้พี่รู้เว้ยอันนี้พี่รู้ว่าพี่ทำแรงไปเว้ยพี่ก็ก็รีบไปขอโทษเขาว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเราทำแรงไปว่ะก็แบบก็ขอโทษเขาแล้วอะ แต่แค่ว่าพอไปขอโทษปุ๊บมันอารมณ์เขาก็ยังโมโหกับเรื่องตรงนั้นอยู่แล้วจะให้พี่ทำไงวะพี่ก็ขอโทษไปแล้วอะ
พี่ลองให้เขาคุมหัวพี่แล้วพี่เอาไปปล่อยพี่ทิ้งไว้ตรงนั้นบ้างไหมครับพี่จะเข้าใจความรู้สึกเขา
ไอ้ตรงนั้นนะพี่รู้ว่าพี่ก็เข้าใจไงพี่ถึงบอกว่าพี่ก็รีบไปขอโทษไง
นี่ไงนี่ผมเนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังบอก คือตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงพี่แค่คิดในมุมมองของพี่ว่าเขาคิดยังไงพี่เข้าใจคำนี้ไหม พี่ไม่เคยไปถามเขาเลยว่าเอ้ยรู้สึกยังไงจริงๆแล้วโอเคไหมเอ้ยเฉินทำแบบนี้ไปเพราะว่าเหตุผลแบบนี้ แล้วที่เข้าใจเฉินไหมพี่ไม่เคยไปอธิบายวงกว้างพี่แค่พูดในสิ่งที่พี่อยากได้ครับที่ผมฟังอ่ะ พอพี่โมโหพี่ก็ตะคอกใส่เขา คนง้อกันนะครับพี่โดนตะคอกใส่ไม่มีใครโอเคหรอกครับถูกไหมล่ะ
มันก็ถูก
ก็มันตะคอกใส่พี่พี่ก็ยังไม่ชอบเลย
ใช่ มีคนมาตะโกนด่าพี่บัฟแต่พี่จะเอาจะเป็นจะตายจะเอาอาวุธให้หาย อ่ะมองกันอีกมุมนึงถูกไหม
มันก็ถูก
มันเป็นนะทุกคนครับพี่มีความคิดเขาก็มีความคิดพี่มีความรู้สึกเขาก็มีความรู้สึกครับพี่ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมอยากได้ ความรักจากพี่ผมก็ต้องให้ความรักพี่ก่อนถูกไหมล่ะผมอยากได้ใจพี่ผมก็ให้ใจพี่ก่อน ทุกความสัมพันธ์มันเหมือนกันครับแค่จุดยืนมันคนละจุดฐานะมันต่างกันแค่นั้นเอง กับพวกผมพี่ยังถามเลยเฮ้ยมึงเป็นอะไรมีเหตุผลคุยกับพี่ตรงๆนะนู่นนี่นั่น แต่พอกลับกันผมถามพี่พี่มีเรื่องปิดบังพี่นู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ เข้าใจมุมนี้ปะ
เข้าใจ
เออ
คือพี่จะบอกงี้เว้ยคือพี่ไม่ได้ปิดบังเว้ยแต่แค่ว่าแบบ คือจุดที่ยืนตรงเนี้ยคือเข้าใจเว้ยว่าพวกมองว่าแต่พี่มองว่าถ้าเกิดว่า เฮียกูต้องแบบต้องคอยตัดสินใจขาดในสักอย่างในส่วนของแบบในส่วนรวมของแก๊งหรือเฮียอะไรก็ตามอ่ะกูแค่มองว่า ถ้ากู มีจุดที่แบบว่า ใช้ว่าไงอ่ะมันเหมือนจุดอ่อนแอขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีหรือเปล่าในความหมายอ่ะ
ดีครับ เพราะเวลาที่เราอ่อนแอเราจะรู้ว่าเราต้องการใครมากที่สุดครับพี่
นั่นพี่รู้เว้ย
คนเราอ่ะมันเข้มแข็งไปตลอดไม่ได้หรอครับพี่เฉิน
ก็รู้แต่หมายถึงว่าคือณวันนี้ไอ้เหี้ยมัน เหี้ยเราแบกชื่อดูไว้กลางหลังอะมึงเข้าใจปะคือกูไม่อยากมานั่งแบบ ให้พวกมึงรู้สึกว่าเฮ้ย เหี้ยพี่เฉินแม่งอ่อนแอว่ะเชี่ยพี่เฉินแม่งไม่ไหวว่ะ
โทษนะครับพี่เป็นดูไว้แล้วมันยังไงล่ะครับ เป็นดูไว้มันก็คนเหมือนกันปะ
เออดีสิ่งนักไอสัตว์
ก็ถูกมันก็ถูกว่าว่าเราก็เป็นคนมันก็ถูก
ใช่การที่พี่อ่อนแอเรื่องความรักไม่ได้หมายความว่าพี่จะอ่อนแอเรื่องอื่นนะครับพูดตรงๆพี่ก็แสดงจุดยืนให้เห็นแล้วเรามี story เรามีอะไรเราแข่งขนาดไหนแต่ผมในมุมความรักมันไม่ใช่ส่วนรวมครับพี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ครับ จริงๆผม
พี่เลยกลับมองว่าแบบเรื่องแค่นี้กูยังจัดการไม่ได้เลยเข้าใจป่ะแบบมันแล้วใจนี่ได้ไงวะ
มันไม่เหมือนกันพี่
คำว่าแค่นี้คนเราไม่เท่ากันนะครับพี่ บางทีอะพี่อาจจะมองว่าเรื่องแก๊งสำคัญ ผมอาจจะมองว่าเรื่องเมียสำคัญกว่าก็ได้เปรมอาจจะมองว่าเรื่องน้องสำคัญกว่าก็ได้ความสำคัญคนเราไม่เท่ากันครับ เหมือนที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆทุกคนนะว่าทุกคนนะมันมีคนโปรดของตัวเองเสมอเว้ย ต่อให้ทำดีแค่ไหนอะแต่เขาไม่ชอบมึงอะมันก็เท่านั้นแหละ ถูกไหมล่ะ ทุกคนมันมีคนโปรดมีอะไรความคือมันไม่มีความรู้สึกที่เท่ากันครับกับทุกคนอะผมใช้คำนี้ดีกว่ากับทุกเรื่องด้วย บนโลกนี้มันไม่มีอะไรเท่ากันอยู่แล้วครับ ฉะนั้นพี่ต้องแยกให้ออกก่อนว่าระหว่างเรื่องส่วนรวมกับเรื่องส่วนตัวตอนเนี้ย เพราะถ้าเกิดพี่จะมองว่าเฮ้ยพี่มาริมองพี่ว่าอ่อนแอแต่เขาก็อยู่กับพี่เขาพร้อมที่ดูแลพี่แล้วชีวิตพี่ happy แล้วคนในแก๊งผมในแก๊งจะมามองพี่ว่าเฮ้ยพี่อ่อนแอเรื่องความรัก แต่พี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเรื่องในแก๊งพี่แข็ง มันก็เป็นมาตลอดภาพมันก็มีมาตลอด
เรื่องนี้พี่เคยพูดกับพวกผมนะคนเราไม่มีใครเก่งทุกด้านนะ
อันนี้ก็รู้ แค่ว่าในเรื่องนี้กูรู้สึกว่าแบบไม่รู้ดิเฮียแม่งพูดยากว่ะ สำหรับพี่นะ เรื่องความรักหรือจริงอย่างที่บอกว่ากูอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องความรักเลยด้วยซ้ำถ้าถามกูนะ คือเหมือนจะเข้าใจแต่กูก็ไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจปะ
ลองเปลี่ยนดูสิครับพี่ ลองเปลี่ยนจากฝ่ายขอเป็นฝ่ายให้บ้างอ่ะผมว่าอะไรอะไรน่าดีขึ้นครับ ขอบคุณครับขอบคุณซับจากทุกคนนะครับไม่ได้อ่านเลยขอโทษทีครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณเจมส์ด้วยนะครับอยู่ในเวลานครับขอบคุณครับ ลองดูครับพี่เผื่อชีวิตจะ happy ขึ้น ลองเปลี่ยนจากฝ่ายขอฝ่ายถามเป็นฝ่ายรอกับฝ่ายให้บ้างอ่ะ ขอบคุณครับเรบลี่ขอบคุณครับ
เออเข้าใจแล้ว
ลองดูครับพี่
เออขอบใจมาก
หน้าหีเรียกกูมาก็ไม่พูดนะกูพูดอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยก็กูพูดไม่เป็นแบบมึงหนีสัตว์ กูรู้นี่กูต้องเรียกใครมา
มึงเอามา3,000เลยไอ้สัตว์
อะไรนะ
มึงเอามา3,000เลย
พี่เฉินพี่กดตังค์ให้พี่หน่อย
มันเลย
3,000
กูมีตังค์ในตัว
ไอ้ปีเตอร์
สวัสดีครับ
เอาบิลลี่
359ครับพี่
พี่เอ็มอะไรกันเนี่ย
ว่าปี ไม่ทำไร
กำลังสอนเด็กอยู่น้อง
ใช่เหรอตอนเด็กมันโตหน่อยเหรอ
เหี้ยเปรมคิดว่าเป็นนักต่อยมั้งถามตังค์ไอ้เหี้ย
เซมเบ้เหรอ
227แล้วพี่
แล้วแต่สบายใจก็ด่าถ้าพี่ด่าแล้วสบายใจก็เอาผมไม่นี่พี่อยู่
ไปไหนมาเหี้ยเหรอ
ผมข้างพี่เสมอ
ผมเหรอ
เออ
ผมก็ปนเปลี่ยนไปเรื่อย
ปนเปลี่ยนทำเหี้ยอะไร
ก็ปนไปเรื่อยไปนู่นไปนี่ขายยาถูกครับ
ขายยาอะไรมายามึงยังไม่โผล่ไม่ใช่เหรอ
มันนิวหล่อ4.5พี่ มันนิวหล่อ4.5ช่วงนี้มันขยันพี่
เฮ้ยขับไปจน
ขอบคุณครับขอบคุณเฟซแบ็คครับ10 gift sub ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเพื่อนมึงจะเอารถคืน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปพารถหน่อยดิ
เฮ้ยเลี้ยง
ไม่พี่เฉยครับพี่
ครับ